สวัสดีครับ ผมเชฟทิเบตเบเกอรี่ specialist จากบริษัท Rich Products นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตทำขนมเบเกอรี่และเครื่องดื่มต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ จากผลิตภัณฑ์ของทาง Rich Products นะครับ แต่ละสูตรที่นำมาสาธิตเหมาะกับการนำมาขายในช่วงเทศกาลนี้มากเลยครับ พิเศษมากๆนะครับสำหรับช่วงนี้ Rich Products แจกคูปองส่วนลดเป็นของขวัญให้กับลูกค้าทุกท่าน คูปองสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้า Rich ได้ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ที่ร่วมรายการนะครับ คูปองนี้มีแจกกันจัดเต็มสูงสุดถึง 500 ใบ รอฟังรายละเอียดในช่วงถัดไปได้เลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับ หากใครแชร์ไลฟ์เราจะมีของรางวัลให้นะครับ คือเซ็ตผ้ากันเปื้อน ไม้พาย สมุดโน้ต จาก Rich Product จำนวน 5 รางวัล สามารถแชร์เพื่อร่วมสนุกกันได้เลยครับ สูตรที่ทำในวันนี้นะครับมีทั้งหมด 4 สูตร แบ่งออกเป็นเบเกอรี่ 2 สูตรและเครื่องดื่ม 2 สูตรครับ ทีมงานจะขึ้นสูตรให้นะครับ สามารถแคปได้เลย สูตรที่ 1 นะครับ คือสูตร Black Forest Cake สูตรที่ 2 ครับ คือสูตร Snowing Matcha New York Cheesecake ครับ 3. สูตร Red Velvet Drink ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มนะครับ 4. Christmas Coffee frappe with Peppermint Whip Cream ครับ มาติดตามขั้นตอนการทำได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่สูตรแรกเลยนะครับ ก็คือสูตร Black Forest Cake จะมีวัตถุดิบดังนี้ครับ โดยวัตถุดิบตัวที่1นะครับคือตัวเนื้อ sponge cake ครับเป็นช็อกโกแลต sponge cake แล้วก็เป็นช็อกโกแลต ganache ครับ black cherry แล้วก็สีผสมอาหารครับ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือ Rich Gold Label ครับ คุณสมบัติของ Rich Gold Label นะครับคือตีง่าย ปริมาณสามารถตีได้สูงสุดถึง 4.5 เท่า นอกจากนี้ยังมีความอยู่ตัวสูง เนื้อครีมมีสีขาวนุ่มเบาและเงาครับ ยังสามารถปาดได้ง่ายและบีบลายได้คมชัด วิธีการเก็บรักษาและวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการเก็บรักษาเราจะเก็บในช่องแช่แข็ง แต่ก่อนนำมาใช้งานเราต้องนำมาใส่ช่องแช่เย็น จนกว่าน้ำแข็งจะละลายหมดครับ โดยในขั้นตอนแรกก่อนนำประกอบเค้กนะครับ เราจะมาตีครีมกานาชกันก่อนครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะ นำช็อกโกแลตกานาชนะครับ ใส่ลงไปในโถตีครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเท Rich Gold Label ลงไปครับ ในอัตราส่วนที่ตามสูตรครับ หลังจากนั้นเราจะตีให้ขึ้นฟูครับสำหรับปาดเค้กครับ ตอนนี้เนื้อครีมได้ที่แล้วนะครับ ตั้งยอดออกไปทางยอดกลาง หลังจากนี้นะครับ เราจะนำไปพักในตู้เย็นสำหรับปาดในขั้นตอนต่อไป หลังจากเรานำวิปช็อกไปพักแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตีวิปผสมสีเพื่อตกแต่งนะครับ โดยเราจะใช้ Gold Label กับสีผสมอาหารตีเข้าด้วยกันนะครับ หลังจากที่ตีครีมจนตั้งยอดกลางไปทางแข็งแล้วนะครับ เราจะนำใส่ถุงบีบหัวบีบใบไม้ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาประกอบเค้กครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบเค้กแล้วนะครับ โดยขั้นแรกเราจะนำเนื้อเค้กครับมาปาดกับครีมช็อกโกแลตครับ ปาด layer 1ให้เรียบเลยนะครับ แล้วก็เราจะวางด้วย black cherry ครับ เราจะเอาครีมมากบ black cherry ให้มิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะวางเนื้อเค้กข้างบน ขั้นตอนต่อไปคือการ ปาดเก็บครีมทั้งขอบและข้างบนนะครับ หลังจากเราปาดเค้กเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาตกแต่งตัวส่วนข้างบนกันครับ โดยเราจะบีบตัวครีมช็อกโกแลตนะครับ ข้างบนเพื่อทำเป็นช่อมะกอกนะครับ หลังจากครบวงแล้วเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว เพื่อสำหรับบีบตัวใบไม้ครับ เป็นให้เลียนแบบช่อมะกอก บีบทับไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะบีบเป็นครบวงทั้งหมด2ชั้นนะครับ เพื่อให้ช่อมีความตั้ง เราแต่งกันด้วยเกล็ดน้ำตาลนะครับ หลังจากแต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Black Forest Cake เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูถัดไปนะครับ คือเมนู Snowing Matcha New York Cheesecake ครับ มาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำแครกเกอร์ที่เราบดไว้นะครับ มาผสมกับเนย ที่ทำละลายแล้วนะครับ ให้เข้ากัน หลังจากเข้ากันดีกันแล้วนะครับ เราจะนำมากุลงพิมพ์ครับ ขนาด 3 ปอนด์ให้ เป็นฐานของตัวชีสเค้กนะครับ หลังจากกุเข้ากันแล้วนะครับ เราจะนำเข้าตู้เย็นพักไว้ให้เซ็ตตัวนะครับ แล้วทำขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะนำน้ำร้อนครับ ผสมกับผงมัทฉะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ พักไว้สำหรับใส่ตัวเนื้อเค้กนะครับ เมื่อเข้ากันแล้วนะครับ ผมจะมาตีตัวชีสเค้กต่อเลยครับ โดยการนำตัว ครีมชีสตีให้อ่อนตัวนะครับ หลังจากเนื้อเค้กมีความเนียนแล้ว เราจะเริ่มใส่น้ำตาลนะครับ ค่อยๆทยอยใส่นะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากัน ตีตัวครีมชีสให้ขึ้นฟูเลยนะครับ หลังจากเนื้อเค้กขึ้นฟูแล้ว เราจะใส่ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ไข่ลงไปนะครับ หลังจากเนื้อครีมเนียนแล้วนะครับ เราจะมาใส่ผงมัทฉะและแป้งข้าวโพดกันนะครับ นี่ครับ เนื้อครีมมีความเนียน เราจะใส่ผงมัทฉะที่เราพักไว้นะครับ แล้วก็ตัวแป้งข้าวโพด น้ำตีเข้ากันเลยนะครับ หลังจากมัทฉะและแป้งข้าวโพดเข้ากันแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ Rich Gold Label ลงไปนะครับ สิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ นอกจากตัว Rich Gold Label จะสามารถปาดตกแต่งตัว ขนมได้แล้ว ยังสามารถใส่ลงไปในเนื้อขนมได้ด้วย เพื่อความเนียนนุ่มให้กับเนื้อขนมครับ นี่นะครับเนื้อขนมที่เราตีเข้ากันจนเนียนแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำเทเข้าใส่พิมพ์ที่เรากุไว้นะครับ แล้วก็เคาะนิดนึงครับให้หน้าเรียบ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำตัวเค้กครับเข้าอบที่อุณหภูมิ 165 องศาเป็นเวลา 1 ชั่วโมง เมื่ออบเสร็จแล้วเราจะนำเข้าตู้เย็นครับพัก 12 ชั่วโมงเพื่อให้เนื้อเค้กเซ็ตตัวครับ นี่นะครับตัว Snowing Matcha New York Cheesecake ที่เราพักเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะออกจากพิมพ์เรียบร้อย ต่อไปเราจะมาทำครีมปาดตกแต่งกันนะครับ โดยใช้ Rich Gold Label ขั้นตอนนี้นะครับเราจะตีตัวครีมครับให้มีความอ่อนตัวเนื่องจากเราต้องการความเป็นเหมือนหิมะครับในการคุมเค้ก การตีนะครับเราจะใช้ความเร็วกลางนะครับ เพราะเราใช้ความเร็วสูงเกินไปจะทำให้เนื้อครีมไม่มีความเนียนนะครับ ฟองอากาศจะเยอะครับ นี่นะครับเนื้อครีมเริ่มมีความ soft แล้วเริ่มเนียนแล้วนะครับเราจะนำตัวครีมครับมา ปะมาราดบนลงบนชีสเค้กได้เลยครับ ราดแค่ข้างบนพอนะครับแล้วก็ปล่อยให้ตัวเนื้อครีมไหลลงไปขอบๆครับให้เลียนแบบเป็นตัวหิมะกำลังละลาย หลังจากปาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำตัวครีมครับไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวแล้วเราจะมาตีครีมให้แข็งขึ้นสำหรับการทำต้นคริสต์มาสกันนะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำตัวเค้กเข้าไปแช่เย็นกันอีกรอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะมาตีครีมสำหรับตัวบีบต้นไม้กันนะครับ เราจะผสมสีเขียวใบไม้ลงไปในครีมนะครับที่เราตีไว้แล้วก็จะตีให้มันแข็งขึ้นสำหรับการบีบ เรียบร้อยแล้วนะครับและที่การเช็ดครีมเราจะดูครีมตั้งยอดนะครับ นี่ครับ เราจะนำครีมที่ตีได้แล้วนะครับใส่ถุงบีบโดยเราจะใช้หัวบีบเบอร์32นะครับ เรียบร้อยครับ เราจะบีบต้นคริสต์มาสกันนะครับโดยใช้กรวยเป็นแกนของต้นคริสต์มาสนะครับเราก็จะบีบตัวหัว32บีบหยุดดึงบีบหยุดดึงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเต็มต้นนะครับแต่ตอนนี้ครับเราจะบีบให้มันเต็มต้นจนเหลือหัวไว้เพื่อสำหรับหยิบมันไปวางบนเนื้อเค้กนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะมาบีบเก็บงานข้างบนต่อ เทคนิคการบีบหยุดแล้วก็ดึงครับจะทำให้หัวครีมครับแหลมสวยงามครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะยกตัวนี้ไป วางบนเนื้อเค้กกันนะครับ หลังจากเราบีบต้นคริสต์มาสเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะยกตัวต้นคริสต์มาสวางบนตัวชีสเค้กที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะบีบลายจบงานให้เรียบร้อย เมื่อเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะแต่งด้วยเม็ดน้ำตาล แล้วก็โรยไอซิ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวเนื้อเค้ก และปิดท้ายด้วย ป้าย Merry Christmas นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาถึงกิจกรรมพิเศษต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่ทาง Rich Product นำมามอบให้นะครับ นั่นก็คือการแจกคูปองส่วนลดครับ สามารถลงทะเบียนลุ้นรับคูปองส่วนลดในลิงก์ที่แอดมินใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลย ทางแอดมินจะเลือกคนที่ได้รับรางวัล และจะส่งคูปองไปให้ที่บ้านครับ คูปองนี้สามารถนำไปแลกรับส่วนลดที่ร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ที่ร่วมรายการที่ท่านได้เลือกไว้ หากมีใครสงสัยสามารถสอบถามได้ที่แอดมินเลยครับ ยังไงรีบกดลงทะเบียนกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำเมนูที่ 3 เมนูที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็นเมนูเครื่องดื่ม เรามาทำความรู้จัก product ใหม่ โดยมีแบรนด์ชื่อว่า ICEHOT Beverage by Rich โดยจะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ 1 คือ ICEHOT Cold Creamer Concentrate จะเป็นตัวเพิ่มความเข้มข้นให้กับชากาแฟ มีความเข้มข้นมากกว่านมข้นจืด 3 เท่าครับ และไม่กลบกลิ่นชากาแฟครับ ส่วนตัวที่ 2 นะครับ คือจะเป็น ไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้ง เหมาะสำหรับอัดใส่กระบอกแก๊สบีบวิปสูง มีรสชาติหวานมันเข้มข้นครับ มาถึงวิธีการเก็บรักษาสำหรับตัว ไอซ์ฮอท Cold Creamer Concentrate เราแนะนำให้เก็บในตู้เย็นนะครับ ไม่ควรเก็บแช่แข็ง และถ้าเปิดแล้วใช้ไม่หมดควรใช้ให้หมดภายใน 5-7 วันนะครับ และวิธีการเก็บ ไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้ง นะครับ แนะนำให้เก็บในช่องแช่แข็ง แต่ก่อนนำมาใช้งาน แนะนำให้นำมาทำละลายในช่องแช่เย็นข้ามคืน หรือจนกว่าน้ำแข็งจะละลายครับ เรามาเริ่มทำสูตรที่ 3 กันเลยนะครับ ซึ่งก็คือเมนู Red Velvet Drink Let's go เรามาเริ่มทำตัวขั้นตอนแรกเลยนะครับ คือตัวชีสมูสขั้นแรกเราจะนำครีมชีสนะครับ ผสมละลายกับน้ำร้อนให้ละลายครับ นี้คนให้ละลายเลยนะครับ หลังจากครีมชีสละลายหมดแล้วนะครับ เราจะนำตัว ไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้ง ใส่ลงไปครับ และจากนั้นเราจะใช้เครื่องตีให้ขึ้นฟูเป็นครีมมูสชีสนะครับ หลังจากครีมเนียนแล้ว เราก็พักไว้ทำส่วนถัดไปได้เลยครับ ต่อไปนะครับ เราจะนำผงโกโก้ผสมกับนมข้นนะครับ ให้เข้ากัน เราก็ใส่สีผสมอาหารสีแดงนะครับ เพื่อทำให้มันเป็นผงโกโก้สีแดงเป็น Red Velvet ครับ หลังจากผสมเข้ากันแล้วนะครับ เราจะนำเทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นผงโกโก้เข้มข้นโดยให้มีความหวานอยู่แล้วครับ หลังจากเทแล้วนะครับ เราจะใส่ตัวชีสพุดดิ้งลงไปนะครับ เพื่อให้เลียนแบบเนื้อสัมผัสของตัว Red Velvet หลังจากเสร็จตัวนี้แล้วนะครับ เราจะพักไว้แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาผสมนมกันนะครับ โดยขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำนมตัว ไอซ์ฮอทครีมเมอร์ Concentrate นะครับ มาผสมกับนมเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับเครื่องดื่มนะครับ พอผสมเรียบร้อยแล้ว เราจะนำมาเทใส่แก้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำตัวชีสมูสมาท็อปปิ้งครับ โดยขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะนำตัวครีมมูสนะครับ มาเป็นท็อปปิ้งข้างบนครับ หลังจากนั้นเราจะแต่งด้วยตัวเนื้อเค้ก Red Velvet นะครับ โรยข้างบนอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้สวยงาม เรียบร้อยแล้วครับ สามารถนำไปทำตามได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสูตรที่ 3 น่าสนใจไหมครับ ต่อไปเราจะเริ่มทำสูตรที่ 4 กันเลยนะครับ ซึ่งก็คือ Christmas Coffee Frappe with Peppermint Whipped Cream เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ โดยเราจะทำ Peppermint Whipped Cream เตรียมไว้นะครับ โดยเราจะใช้ ไอซ์ฮอทเบเวอเรจทอปปิ้ง ผสมกับกลิ่น Peppermint และสีเขียวนะครับ ให้สวยงาม คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราจะเทใส่กระบอกบีบนะครับ เพื่อจะอัดแก๊สทำให้เป็นดอกวิปขึ้นฟูครับ หลังจากเทเข้าไปในกระบอกนะครับ เราจะมาอัดแก๊สกัน โดยแก๊สดอกแรกนะครับ เราจะแนะนำให้เขย่า 30 ครั้งครับ ส่วนดอกที่2นะครับ เราจะ แนะนำให้เขย่าแค่ 10 ครั้งครับ หลังจากเขย่าเสร็จเรียบร้อย เราสามารถ นำไปเก็บแช่เย็น ถ้าใช้ไม่หมดนะครับ สามารถเก็บได้ 5 วัน ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราจะพักไว้ในตู้เย็นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำตัว Coffee Frappe กันนะครับ โดยวัตถุดิบก็จะมีน้ำแข็งครับ ตัวกาแฟ ตัวช็อตกาแฟนะครับ นมสดครับ น้ำเชื่อมคาราเมล แล้วก็ ไซรัปครับ สุดท้ายตามด้วยผงเฟปเป้นะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่ตัว ไอซ์ฮอทครีมเมอร์ Concentrate เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับเครื่องดื่มนะครับ หลังจากปั่นเข้ากันละเอียดแล้วนะครับ เราจะนำมาประกอบส่วนที่เหลือกันเลยครับ หลังจากเทเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะบีบท็อปปิ้งเป็นตัว เปปเปอร์มินต์วิปครีมนะครับ ข้างบน แล้วก็แต่งด้วยเกล็ดน้ำตาลสีรุ้งนะครับ ให้เข้ากับ วันคริสต์มาส เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาสรุปต้นทุนแต่ละสูตรกันครับ Red Velvet Drink แก้วขนาด 16 ออนซ์ ต้นทุน 26 บาท BlackForestCake ต้นทุน 70 บาทต่อขนาด 1 ปอนด์ครับ Snowing Matcha New York Cheesecake ต้นทุน 260 บาทต่อขนาด 3 ปอนด์ เมนูสุดท้าย Christmas Coffee Frappe with Peppermint Whipped Cream ขนาด 16 ออนซ์ ต้นทุน 20 บาทต่อแก้วครับ ในการคิดต้นทุนอย่าลืมบวกค่าแรงค่าไฟด้วยนะครับ สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ทุกคนสามารถนำคูปองที่ได้จาก Rich Product ไปใช้ได้ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ที่ร่วมรายการทั่วประเทศ หรือสามารถทักมาสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ คูปองที่ได้ไปสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2565 คูปองทั้งหมดมีจำนวนจำกัดนะครับ รีบลงทะเบียนกันได้เลย เพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองทำตามสูตรแล้วนะครับ อย่าลืมส่งมาให้ผมดูด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ